มีเข้ามาแล้วนะคะสำหรับรถตู้หน้ายาวโฉม All New นะคะคันนี้เป็นตัว 2.8 ปี 2020 นะคะ รถปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ใครตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะ มีม่านมาให้รอบคันได้เป็นเบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่งนะคะ สภาพสวยๆเลย เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ ใครที่ตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ถ้าไปซื้อป้ายแดงรอเป็นปีครึ่งปีเลยนะคะ แต่ถ้ามาที่เพชรยนต์มีรถพร้อมใช้พร้อมส่งมอบนะ แต่มีแค่คันเดียวนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ สภาพสวยๆ การันตีโครงสร้าง รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ ณัฐก็ห่างหายจากการรีวิวรถตู้ไปนานพอสมควรนะคะ วันนี้ก็จะกลับมาทำคลิปรถตู้ให้ได้ชมกันแล้วนะคะสำหรับใครที่หารถตู้ไว้ใช้งานอยู่นะคะ จะบอกเลยว่าตอนนี้เพชรยนต์มีรถตู้โฉมหน้ายาวเข้ามาแล้ว 1 คันนะคะ คันนี้เป็นตัว Commuter 2.8G ปี 2020 นะคะ รถหน่วยงานปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับตัวรถตู้หน้ายาวคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยเบาะหนัง 3 แถวนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ ใครที่สนใจรีบติดต่อมาได้นะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน รับรองว่าไม่ผิดหวังติดต่อเข้ามาได้นะคะสำหรับคันนี้เป็นโฉมหน้ายาวหลังคาสูงนะคะ ลูกค้าโฉมนี้หายากมากๆเลยนะ ปี 2020 นะคะ ราคาค่าตัว 1,139,000 บาทนะคะ บอกเลยว่ารถตู้โฉมนี้นะคะ ราคาไม่ค่อยตกนะคะ ลูกค้ารถตู้ราคาไม่ค่อยตกนะ บางท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ยรถมือสองทำไมราคายังสูงอยู่บอกเลยนะคะ ว่าของเราคัดเกรด A นะคะ ลูกค้าเป็นรถปลดประจำการนะ ป้ายฟ้าเดิมแท้ไม่ใช่รถที่วิ่งตามสาธารณะแน่นอนนะคะ รถไม่มีช้ำนะลูกค้าประวัติศูนย์นะคะ เช็คข้อมูลศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ออนไลน์ทั่วประเทศได้ป้ายทะเบียนนี้เลย 1 นหนูกไก่ 6608 กรุงเทพมหานครเป็นป้ายฟ้าเดิมแท้นะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์มาให้สวยงามเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไฟหน้าคันนี้เป็นแบบ multi-reflector โคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวสันเหลี่ยมคมนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ ตรงฝากระโปรงนะคะ หรือว่าตรงกันชนหรือด้านข้างเนี่ย เส้นคมๆมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะ ณัฐมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนเลยนะคะ ใครที่สนใจหารถตู้อยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ จะบอกว่าเพชรยนต์นะคะ มีรถตู้ให้เลือกเยอะมากนะ ตอนนี้มีอยู่เกือบ 30 คันนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว หน้ายาวนะคะ มีคันนี้เท่านั้นนะ มีคันนี้เข้ามาคันเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกรถตู้คอมมิวเตอร์เนาะโฉมกันดั้มนะคะโฉมหน้าสั้นหลังคาสูงเนี่ยมีให้เลือกเยอะมาก มีทั้งตัวเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ไมล์เริ่มต้นหลักหมื่นนะคะ แล้วก็ตัวรถตู้ไฮเอ็ดนะคะไฮเอ็ดก็มีให้เลือกหลายคันเหมือนกันนะ มีทั้งโฉมเก่านะคะ โฉมหน้ายาวนะคะ มีอยู่ประมาณ 2 คันเนาะ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นตู้ทึบนะคะ ตัวไฮเอ็ดตู้ทึบก็มีนะคะ บอกเลยว่ารถตู้มีให้เลือกเยอะมากเกือบ 30 คันเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็ถามว่ารถตู้ฟรีดาวน์ได้ไหมนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับอาชีพแล้วก็เครดิตของลูกค้าเป็นหลักเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอาชีพชัดเจนเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจก็โทรมาพูดคุยรายละเอียดกันนัดก่อนได้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะยินดีให้คำปรึกษานะคะ มาดูกันต่อในส่วนของตัวล้อนะคะคันนี้สเปคเดิมๆโรงงานจะเป็นล้อกระทะนะคะ เป็นล้อกระทะเดิมแท้จากโรงงานนะคะยางขอบ 15 นิ้วนะคันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้รีวิวนานขออภัยด้วยนะคะยางขอบ 16 นิ้วขออภัยทีคันนี้เป็นล้อกระทะยางขอบ 16 นิ้วนะคะ ได้เป็นยางยี่ห้อโยโกฮาม่าด้วยนะคะ ส่วนช่วงล่างของรถนะคะเดิมๆไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เบ้าโช้คเดิมๆเลยลูกค้าค่ะมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนเนาะเป็นโฉมหน้ายาวนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้นะใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะนี่ภายในนะคะ เป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานเลยเขาติดกล้องบันทึกหน้ารถมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ขับขี่ใช้งานง่ายๆ เครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ FM นะคะ CD USB เสียบได้นะคะ พวงมาลัยเดิมๆจากโรงงานได้เป็นเบาะหนังนะคะสำหรับคันนี้เบาะหนัง3แถวนะคะ ลูกค้า มาดูแถวหลังกันบ้าง ติดม่านมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะนี่ เบาะหนังใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะ VIP นะคะ3แถว9ที่นั่งนะคะ ลูกค้าหลังคานะคะ ไม่มีพวกคราบสกปรกเลอะเทอะนะ แอร์เดิมๆจากโรงงานติดม่านมาให้รอบคันนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคันนี้ ผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆนะคะ ลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ 20,000 ต้นๆเนาะเพราะว่าราคายังขึ้นหลักล้านอยู่นะ ลูกค้าที่มีงบดาวน์มาได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะฟรีดาวน์นะคะ ก็อย่างที่นัทบอกขึ้นอยู่กับอาชีพ แล้วก็เครดิตของคนซื้อเป็นหลักเลยนะคะสปอร์ตเม็ดอาร์ตเดิมๆโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ ลูกค้าไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ ใครสนใจหารถตู้หน้ายาวอยู่ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เข้ามาคันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับสเปคหน้ายาวตอนนี้นะคะ มีเข้ามาคันเดียวเท่านั้นบอกเลยว่าหายากมากนะ ใครสนใจต้องรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ แคปหน้าจอโทรมาหรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วไฟเบรกดวงที่3มีให้เห็นชัดเจนนะคะ มาดูบอดี้ด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับบอดี้ด้านหลัง นี่ยังพอมีพื้นที่ให้เก็บสัมภาระได้อยู่นะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ พวกหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อรอยยุบรอยชนเนี่ยไม่มีเลยนะ พื้นเดิมๆนะคะ ลูกค้าไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานยี่ห้อไทยโคยโตโลโก้ชัดเจน ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บนะคะซีลเดิมๆเม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตด้านบนนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะโช้คเดิมๆจากโรงงานนะคะนี่สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้ทั้งสองฝั่งยี่ห้อไทยโคยโตโลโก้ชัดเจนนะคะ แนะนำเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ พวกผนังด้านข้างเนี่ยเขาบุหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรง ประตูท้ายนะคะ ก็บุหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวทางร้านเก็บงานปรับสภาพให้ใหม่นะ เก็บงานปรับสภาพให้ใหม่รับรองว่าสวยงามกว่านี้แน่นอนนะคะ ใครที่อยากได้รถตู้หน้ายาวนะคะ เอาไปวิ่งรับส่งนักเรียนรับส่งนักท่องเที่ยวไปทำธุรกิจนะคะ แนะนำเลยนะ เพราะว่าโฉมนี้หายากมากนะคะ ถ้าไปป้ายแดงเนี่ยรอเป็นรอครึ่งปีก็มีนะ ป้ายแดงรอนานมากนะคะ ถ้าใครรีบใช้รถนะคะ รีบติดต่อมาได้เลย เพชรยนต์มีเข้ามาแล้ว1คันนะคะ ใครจองก่อนได้ก่อนรีบติดต่อมาได้นะคะ มาดูเลขไมล์นะคะคันนี้ อาจจะค่อนข้างสูงหน่อยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าคันนี้เขาเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ซึ่งการเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนศูนย์อยู่แล้วนะ ลูกค้าที่ขับรถตู้อยู่เป็นประจำจะรู้อยู่แล้วว่าเครื่องยนต์มันอึดแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์ไม่ค่อยมีปัญหานะ แล้วก็รถตู้นะคะ อย่างที่รู้ๆกันคือมันวิ่งใช้งานเยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นรถหน่วยงานด้วยนะ ไมล์อาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ คันนี้ประวัติศูนย์แน่นอน 100% นะคะ การันตีให้เลยนะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 171,000 โลนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ไมล์แท้ไมล์เดิม 170,000 โลนะคะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนเนาะเราคงไม่กอไมล์ให้มันสูงอยู่แล้ว แล้วก็ไมล์เยอะเราก็ขายตามเลขไมล์เดิมนะคะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนแน่นอนนะลูกค้า อันนี้คือเดิมๆเลยนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ซื้อรถกับเพชรยนต์คัดคุณภาพคัดเกรด A นะคะ ขอคนที่ไม่ซีเรียสเลขไมล์นะคะ ไม่ซีเรียสเลขไมล์เนาะอันนี้คือแจ้งกันตรงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพวกหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยแล้วนะ ลูกค้าเครื่องไม่มีสั่นไม่มีสะท้านแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูเลย เพราะว่าโฉมหน้ายาวเนี้ยห้องเครื่องจะย้ายมาอยู่ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เครื่องยนต์ไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะคะ คือเดิมๆเลยลูกค้าขาพวกรอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเลยนะคะ สภาพเดิมๆหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะแผ่นเพจของรถมีติดอยู่ชัดเจนนะซีลเดิมจากโรงงานหัวน็อตนะคะ แก้มด้านข้างไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะนี่ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะ อันนี้คือโครงสร้างเดิมๆนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ เครื่องไม่มีสั่นไม่มีสะท้านเลยนะ เครื่องนิ่มๆเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน มาร์กแต้มสีจากโรงงานนี้เห็นชัดเจนนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคัน ไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานทั้งสองฝั่งเลยนะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะCommuter 2.0 GL นะคะ ปีไม่ใช่ 2.0 2.8 GL นะคะ ปี 2020 เป็นโฉมหน้ายาวนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะ เข้ามาคันเดียวเท่านั้นราคา 1,139,000 บาทนะ ปี 20 รถปลดประจำการประวัติศูนย์นะคะ ลูกค้า ติดต่อมาหาณัฐได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ เข้ามาคันเดียวเท่านั้นสำหรับโฉมนี้ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ บอกเลยว่าหายากมากๆ นานๆจะมีหลุดเข้ามานะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนะคะ ณัฐก็จะกลับมาทำช่องรถตู้แล้วนะคะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ สนใจก็โทรมาปรึกษาพูดคุยได้นะคะ วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ